อดีตภรรยาท้องกับคนอื่น เรื่องราวที่แท้จริงเบื้องหลังความลับนี้ จะทำให้คุณต้องทบทวนความรักและชีวิตไปตลอดกาล เสียงดนตรีนุ่มลึกลอยอยู่ในห้องจัดเลี้ยงสุดหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนผ่านแก้วแชมเปญบนโต๊ะคริสตัล โต๊ะถูกจัดเรียงอย่างประณีตกลิ่นหอมของดอกกุหลาบสดลอยมากับลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศ คีรินมหาเศรษฐีหนุ่มผู้มากับแฟนสาวคนใหม่ ในชุดเดรสแดงเพลิงที่สะกดทุกสายตาในงาน เขายิ้มบางๆแต่แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงหัวเราะการพูดคุยเบาๆของแขกผู้มีเกียรติคลอไปกับเสียงไวโอลิน คีรินเดินจับมือแฟนสาวเข้าสู่งานอย่างภูมิใจ เขาทักทายเจ้าของงานจิบไวน์ช้าๆมองบรรยากาศไปรอบห้อง ทันใดนั้น สายตาเขาก็หยุดนิ่ง เหมือนเวลาหยุดเดิน ตรงมุมห้อง หญิงสาวในชุดคลุมท้องสีน้ำตาลอ่อน ผิวขาวซีดเล็กน้อยแต่ใบหน้านั้นเขาจำได้แม่น คือมีนาภรรยาเก่าของเขา ผู้ที่เขาแยกทางไปเมื่อเกือบหนึ่งปีที่แล้ว ด้วยเหตุผลที่ทั้งคู่ไม่เคยเปิดเผยต่อใคร คีรินรู้สึกเหมือนอกเขาถูกบีบรัด มือที่ถือแก้วสั่นน้อยๆลมหายใจติดขัด มีนาไม่เห็นเขาในตอนแรก เธอกำลังคุยกับหญิงคนหนึ่งดูสงบและยิ้มอ่อน แต่มือเธอวางบนหน้าท้องอย่างทนุถนอม ชัดเจนว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ คีรินขยับเท้าช้าๆเดินเข้าใกล้ เสียงในห้องเริ่มเบาลงในหูเขา เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรง เมื่อมีนาเงยหน้าขึ้น สายตาของทั้งสองคนประสานกันทันที เธอชะงักเล็กน้อย แต่ไม่ได้หลบตา เธอยิ้มบางๆ คีรินรู้สึกเหมือนถูกตบกลางใจ คำถามนับพันพุ่งขึ้นในหัว ท้องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใช่ลูกของเขาหรือไม่ ทำไมเธอถึงไม่บอกอะไรเลย เขาก้าวเข้าไปอีกก้าว ใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งในชีวิต เสียงรอบข้างกลับมาอีกครั้งเหมือนสติเริ่มกลับมา มีนาลูบท้องเบาๆ และพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้คีรินยืนไม่ติดพื้น ขอบคุณที่มาวันนี้ฉันมีบางอย่างที่คุณควรรู้ คีรินนิ่งไปชั่วครู่ คำพูดของมีนาทำให้เขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในอก เขาเอ่ยเบาๆ อะไรนะ บางอย่างที่ฉันควรรู้ มีนาไม่ตอบทันที เธอมองเขาอย่างแน่วแน่ สายตานั้นไม่ได้มีความโกรธ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่มันคือความนิ่งที่แฝงความลับบางอย่าง เธอผายมือไปยังโต๊ะมุมห้อง ที่มีหญิงวัยกลางคนกำลังนั่งยิ้มให้เขาอยู่ นั่นคือหมอประจำตัวฉัน มีนาพูดช้าๆ และนี่ไม่ใช่ลูกของใครในอดีต คีรินขมวดคิ้วทันที ความสับสนปนกับความตึงเครียดเริ่มกัดกินจิตใจ หมายความว่าอย่างไรเขาถามเสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย คุณกำลังบอกว่า มีนาพยักหน้าเบาๆฉันเลือกจะเป็นแม่คนด้วยตัวเอง คีรินสะอึก อารมณ์ทุกอย่างตีกันในอก ความตกใจ ความเสียใจ และบางอย่างที่เขาไม่กล้าเรียกว่าผิดหวัง มีนาเดินเข้าใกล้ เธอยืนตรงหน้าเขา น้ำเสียงยังคงนุ่มนวล ฉันไม่ได้อยากให้คุณรู้สึกผิด ฉันแค่คิดว่าคุณควรรับรู้ก่อนที่คุณจะได้ยินจากใครอื่น เสียงไวโอลินยังบรรเลงเหมือนเดิม แต่ในใจคีรินนั้นสับสนยิ่งกว่าสนามรบ เขาเหลือบตามองแฟนสาวคนใหม่ ที่ยังคงยืนงุนงงอยู่ไม่ไกล ดวงตาเธอเริ่มจับจ้องไปยังมีนา ราวกับรับรู้ถึงบางอย่าง คีรินกลับมามองมีนาอีกครั้ง คำพูดมากมายจุกอยู่ในคอ แต่ไม่มีอะไรหลุดออกมา มีนาเอื้อมมือมาจับมือเขาเบาๆสัมผัสนั้นอ่อนโยนเหมือนเมื่อครั้งเคยรักกัน ชีวิตเราอาจไม่ได้จบแบบที่ฝันไว้เธอกระซิบ แต่มันก็ยังมีทางเดินที่ดีในแบบของมัน คีรินหลับตาลงชั่วขณะ ความจริงตรงหน้า ทำให้เขารู้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการหาคำตอบที่ถูกต้องเสมอไป บางครั้ง มันคือการยอมรับว่า คำตอบบางข้อไม่เคยมีให้เลือกตั้งแต่แรก เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาของเขาสั่นไหว แต่กลับนิ่งสงบในเวลาเดียวกัน เขาผละมือออกอย่างช้าๆแต่ไม่ได้ผลักไส เพียงแค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป มีนายิ้มบาง ก่อนจะหันหลังกลับไปที่โต๊ะของเธอ เดินอย่างมั่นคงพร้อมชีวิตใหม่ในตัวเธอเอง คีรินยืนมองแผ่นหลังนั้น เหมือนภาพในอดีตย้อนกลับมา วันแต่งงาน วันสุดท้ายที่เธอร้องไห้ และวันที่เขาเลือกเดินออกมา เสียงฝีเท้าแฟนสาวเขาใกล้เข้ามา เธอเอ่ยเบาๆใครเหรอคะ คีรินหันไปมองเธอ พยายามยิ้ม แม้ใจยังหนักอึ้ง คนสำคัญคนหนึ่งเขาตอบ ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินข้างฉัน หญิงสาวพยักหน้าอย่างไม่ซักไซ้ แต่ดวงตาเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนรับรู้ว่าคืนนี้ ไม่มีใครในห้องนี้จะกลับออกไปโดยเหมือนเดิมอีกแล้ว คีรินเดินกลับไปที่โต๊ะ นั่งลงช้าๆแสงไฟยังส่องสว่าง เสียงดนตรียังดังอยู่ แต่ภายในใจเขา กลับมืดมน และเงียบสงัด เขายกแก้วไวน์ขึ้น จิบเบาๆรสชาติเข้มข้น แต่ไม่อร่อยเหมือนเดิม เขาหลับตาลงอีกครั้ง ภาพของมีนาผู้หญิงที่เคยเป็นทั้งความรักและความเสียใจ ในเวลาพร้อมกัน อย่างชัดเจนในหัวใจเขา และเสียงสุดท้ายที่เขาจำได้แม่น คือเสียงของเธอ บางทีการจากลาไม่ใช่จุดจบเสมอไป คีรินลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่สายตาไม่ได้มองอะไรเลย เหมือนกำลังจมลึกอยู่ในความคิดที่ไม่มีทางออก เสียงหัวเราะจากโต๊ะข้างๆ กลายเป็นเพียงเสียงรบกวน เขาไม่ได้ยินคำพูด แค่ได้ยินเสียงเบลอๆผ่านหัวใจที่ว้าวุ่น แฟนสาวของเขายังนั่งอยู่ตรงข้าม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเงียบๆ แววตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่เธอเลือกที่จะเงียบ คีรินรู้สึกถึงความห่างไกล แม้จะอยู่ในโต๊ะเดียวกัน ความคิดวงเวียนไม่หยุด มีนาเลือกเส้นทางของเธอเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเขาอีกแล้ว เขาควรจะดีใจ ควรจะยินดีที่เธอเข้มแข็ง แต่ความรู้สึกจริงๆกลับตรงกันข้าม มันคือความว่างเปล่า ที่ยิ่งพยายามเติม ก็ยิ่งรู้สึกขาด เขาคิดถึงตอนที่เขาเป็นคนเดินออกมา คิดว่าตัวเองตัดสินใจถูก คิดว่าอิสระคือคำตอบ แต่ค่ำคืนนี้ ความจริงตรงหน้าทำให้เขารู้ว่า ไม่ใช่อิสระทุกแบบ จะให้ความสบายใจเสมอไป เสียงจากไมโครโฟนบนเวทีเรียกความสนใจของแขก เจ้าภาพขึ้นมากล่าวขอบคุณ แต่คีรินไม่ได้ฟัง สายตาเขายังจดจ้องไปยังโต๊ะที่มีนานั่ง เธอกำลังหัวเราะเบาๆกับเพื่อน ลูบท้องตัวเองเบาๆด้วยสายตาที่อ่อนโยน ไม่มีความเศร้า ไม่มีความแค้น มีเพียงความสงบที่แท้จริง คีรินถอนหายใจ เป็นลมหายใจที่หนักและยาว เขาเพิ่งเข้าใจในค่ำคืนนี้ว่า บางครั้งคนที่เราเคยรัก ก็อาจกลายเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเอง ในวันที่เราไม่กล้ามอง และบางครั้ง เรื่องที่น่าตกใจที่สุด อาจไม่ใช่ความลับที่ซ่อนอยู่ แต่มันคือ การได้เห็นใครบางคน มีความสุขโดยไม่มีเราอีกต่อไป แววตาของคีรินเริ่มพร่ามัว ไม่ใช่เพราะแสงไฟในห้อง แต่เพราะบางอย่างในใจ ที่พังลงอย่างเงียบงัน เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คือความเสียใจ หรือเป็นเพียงแค่ความไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริง แฟนสาวของเขายังคงนั่งอยู่ตรงข้าม เธอเงยหน้ามามองเขาอีกครั้ง คราวนี้เธอถามเสียงเบา คุณโอเคไหม คีรินพยักหน้า แต่ในใจรู้ดีว่ามันไม่ใช่ความจริง เขาไม่อยากโกหก แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไร มือเขาวางบนโต๊ะ สั่นนิดหน่อยโดยไม่ตั้งใจ สายตาเขากลับไปที่มีนาอีกครั้ง เธอกำลังลุกจากโต๊ะ เดินช้าๆออกไปทางประตูทางออก ทุกก้าวของเธอเหมือนปลุกความทรงจำในใจเขาให้ตื่นขึ้น ทุกก้าวนั้นไม่ใช่แค่การจากไป แต่มันคือการบอกลาอย่างแท้จริง คีรินลุกขึ้นยืนโดยไม่รู้ตัว เขาก้าวไปข้างหน้า เหมือนร่างกายเดินก่อนหัวใจจะทันคิด แฟนสาวเขามองตามด้วยความงุนงง แต่ไม่ได้เรียกไว้ มีนาเกือบถึงประตู เมื่อคีรินเรียกเธอเบาๆ มีนา เธอหยุดเดิน หันกลับมาช้าๆ สายตาทั้งสองคู่สบกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีคำถาม ไม่มีความลังเล คีรินเดินเข้าไปใกล้ ใจเขาสั่นเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายเขากลับเงียบ มีนายิ้มให้อีกครั้ง ยิ้มที่เหมือนเข้าใจทุกอย่าง โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด แล้วเธอก็หันหลัง เดินออกจากงาน พร้อมชีวิตใหม่ที่เขาไม่มีส่วนร่วม คีรินยืนอยู่ตรงนั้น กลางห้องจัดเลี้ยงที่ยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ในใจเขาเงียบจนได้ยินเสียงของตัวเอง และในความเงียบนั้น เขาเพิ่งเข้าใจว่าการได้เจอใครบางคนอีกครั้ง ไม่ใช่โอกาสให้เริ่มต้นใหม่เสมอไป บางครั้ง มันคือบทสุดท้าย ที่ชีวิตเขียนขึ้นมา เพื่อให้เรารู้ว่า เรื่องราวบางเรื่อง ไม่เคยย้อนกลับไปได้อีกเลย คีรินยืนนิ่งอยู่นาน เหมือนร่างกายกลายเป็นเพียงเงา ส่วนจิตใจยังลอยตามมีนาออกไปนอกประตู เขารู้สึกถึงความเย็นของเครื่องปรับอากาศ แต่ในอกกลับอุ่นวาบ ไม่ใช่ความสบาย แต่เป็นความปวดร้าวที่แผ่วเบา เจ็บแบบไม่เฉียบพลัน แต่ฝังลึก เสียงฝีเท้าของแขกเดินผ่าน เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ เสียงดนตรีเปลี่ยนทำนอง แต่ไม่มีเสียงไหนดังพอจะกลบความคิดในใจเขาได้ แฟนสาวของเขาเดินเข้ามา จับเบาๆที่แขนเขา กลับกันไหม คีรินพยักหน้า แต่สายตายังมองประตูที่มีนาเพิ่งเดินผ่าน เขารู้ดีว่าเธอจะไม่กลับมาในคืนนั้น และอาจจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย ขณะเดินออกจากห้อง เขาไม่ได้พูดอะไร แค่เงียบและคิด คิดถึงรอยยิ้มสุดท้ายของมีนา คิดถึงน้ำเสียงที่สงบแต่หนักแน่น คิดถึงสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งมันสายเกินไป รถคันหรูแล่นออกจากโรงแรม ไฟถนนทอดยาวเป็นทางสายเหงา คีรินมองออกไปนอกกระจก แสงสะท้อนจากกระจกทำให้เขาเห็นเงาของตัวเอง ชายคนหนึ่ง ที่มีทุกอย่างในโลก ยกเว้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ใจเขาเริ่มยอมรับ ว่าไม่มีคำขอโทษใด จะย้อนคืนความสัมพันธ์ที่หลุดลอย ไม่มีคำอธิบายใด จะเปลี่ยนความจริงในค่ำคืนนี้ และไม่มีใคร แม้แต่ตัวเขาเอง จะกล้าปฏิเสธว่า มีนากลายเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเขาไปแล้ว ในแบบที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำ รถแล่นช้าๆผ่านแสงไฟริมถนน คีรินยังคงเงียบ ข้างกายเขาแฟนสาวมองหน้าอย่างรอคอยคำพูด แต่เขาเพียงหลุบตาลง มือข้างหนึ่งกำแน่นอยู่บนตัก เงาสะท้อนในกระจกหน้าต่าง เผยให้เห็นใบหน้าที่ดูสงบนิ่ง แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความคิดที่สับสน หัวใจของเขาไม่ใช่แค่ปวด แต่มันคือการตื่นขึ้นอย่างฉับพลัน จากความฝันที่เขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้ควบคุม เขาเคยคิดว่าเดินจากมีนาไป คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คืนนี้ เขารู้แล้วว่า เขาไม่เคยเดินออกมาได้จริงๆ ในทุกความสำเร็จ ในทุกแสงแฟลช ในทุกรอยยิ้มที่เขาสร้างขึ้น ลึกๆแล้วยังมีบางส่วนของใจ ที่ว่างเปล่า และการได้เห็นมีนาอีกครั้ง ไม่ได้ทำให้เขาอยากกลับไป แต่มันทำให้เขารู้ว่า เขาไม่เคยเข้าใจเธอเลยจริงๆ รถหยุดที่สัญญาณไฟแดง เขาหันไปมองแฟนสาว เธอหันมามองต่อพร้อมรอยยิ้มอ่อน วันนี้คุณดูแปลกๆนะ เธอพูดเบาๆ คีรินนิ่งไป ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงแผ่ว ผมแค่เพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง เธอพยักหน้า ไม่ถามต่อ เธอรับฟังด้วยความเงียบ ในแวบนั้น คีรินก็เริ่มเข้าใจว่า บางครั้ง คนที่อยู่ข้างๆตอนนี้ อาจไม่ใช่คนที่เราวิ่งตามหาในอดีต แต่เธอคือคนที่รอให้เรา เลิกวิ่งหนีจากตัวเองเสียที ไฟเขียวสว่างขึ้น รถเคลื่อนตัวอีกครั้ง ช้าๆแต่มั่นคง เช่นเดียวกับความรู้สึกในใจคีริน ที่เริ่มก้าวออกจากเงาของอดีต ทีละน้อย เขาหลับตาลง ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ คืนนี้ เขาอาจไม่ได้กลับบ้านพร้อมคำตอบทั้งหมด แต่เขาได้ออกจากงานเลี้ยงนั้น ในแบบที่แตกต่างจากตอนที่เดินเข้าไป ด้วยหัวใจที่เริ่มเรียนรู้ ว่าความรักในบางครั้ง ไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการยอมรับ และเคารพในทางเลือกของกันและกัน แม้ทางนั้นจะไม่มีเราร่วมเดินอีกต่อไป แสงไฟริมถนนยังคงวิบวับตามทาง รถค่อยๆเคลื่อนผ่านย่านเมืองที่เริ่มเงียบ ค่ำคืนนี้ดูยาวนานกว่าทุกคืน หรือบางทีมันแค่ทำให้ความรู้สึกภายในชัดขึ้น คีรินหันกลับไปมองถนนข้างหลัง ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาสะท้อนในกระจกหลัง เงาของตัวเอง กับคืนที่ไม่มีวันย้อนกลับ เขาพูดเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง ชีวิตเราทุกคนมีทางแยกเสมอ แฟนสาวหันมามอง เธอไม่ได้พูดอะไร แค่เอื้อมมือมาจับมือเขาเบาๆ สัมผัสนั้นไม่เร่งเร้า ไม่ถามหาอดีต แต่เป็นเหมือนคำพูดที่ไม่มีเสียง ว่าเธออยู่ตรงนี้ หัวใจของคีรินค่อยๆ ผ่อนคลาย เหมือนยอมรับได้ว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ และบางเรื่องก็ไม่ต้องย้อนกลับไปแก้ไข เขายิ้มนิดๆให้เธอ ไม่ใช่ยิ้มของคนที่หายเศร้า แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เริ่มเข้าใจชีวิต เมื่อรถแล่นเข้าสู่ถนนสายหลัก เมืองทั้งเมืองยังคงตื่น แต่ในใจของเขา กลับสงบกว่าที่เคยเป็นมานาน เขาไม่ได้ลืมมีนา และอาจไม่มีวันลืม แต่เขาเริ่มเข้าใจว่า ความรักในบางรูปแบบ คือการปล่อยให้ใครบางคน มีความสุขโดยไม่มีเราก็ได้ และเขากำลังจะเริ่มบทใหม่ของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการลืมอดีต แต่ด้วยการเรียนรู้จากมัน และใช้มันสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม เมื่อรถแล่นเข้าสู่ถนนสายสุดท้ายก่อนถึงคอนโด คีรินทอดสายตามองแสงไฟส้มที่ทอดยาวริมทาง ความเงียบในรถไม่อึดอัดอีกต่อไป มันกลายเป็นความสงบ ที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองโหยหามานานแค่ไหน แฟนสาวยังจับมือเขาไว้ นิ้วเธอขยับเบาๆคล้ายจะปลอบ แต่ไม่มีคำถามไม่มีการรื้อฟื้นเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยง คีรินเอนหลังพิงเบาะ หลับตาลงชั่วครู่ ภาพของมีนารอยยิ้มอ่อนโยนของเธอ และแววตาที่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ยังคงฉายชัดในความทรงจำ เขานึกถึงประโยคสุดท้ายของเธอ บางทีการจากลาไม่ใช่จุดจบเสมอไป ตอนแรกเขาไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เพราะมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียน ที่ไม่มีในตำราเล่มไหน บทเรียนที่ได้จากคนคนหนึ่ง ซึ่งเคยรักเขาจริง รถจอดหน้าคอนโด ไฟหน้ารถดับลงช้าๆ คีรินหันไปมองหญิงสาวข้างกาย เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เหมือนจะบอกว่าคืนนี้ไม่เป็นไรนะ เขาพยักหน้า เปิดประตูลงจากรถ ลมยามค่ำคืนพัดเบาๆ เย็นแต่ไม่เหน็บหนาว ทุกย่างก้าวที่เดินขึ้นห้อง เขารู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นโลกภายในใจเขาเอง เขาไม่ได้เดินกลับไปหามีนา เขาไม่ได้เลือกจะลืมอดีต แต่เขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อ พร้อมความทรงจำที่ชัดเจน และความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ต่อใครคนหนึ่ง ที่เคยเป็นทั้งรัก และบทเรียน ในชีวิตของเขา ประตูห้องค่อยๆปิดลงด้านหลัง เสียงล็อกประตูดังเบาๆแต่ชัดเจนในความเงียบ คีรินถอดเสื้อสูทวางไว้บนพนักเก้าอี้ ก้าวเท้าอย่างช้าๆเข้าสู่ห้องที่มืดสนิท เพียงแสงจันทร์ลอดม่านเข้ามา สะท้อนเงาร่างเขาที่ยืนอยู่กลางห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ภายในเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเดินไปที่ระเบียง เปิดบานเลื่อนออก ลมกลางคืนพัดเข้ามา พาเอาความคิดให้ปลิวล่องตามไปด้วย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายนิ้วเลื่อนรายชื่ออย่างช้าๆ จนมาหยุดที่ชื่อหนึ่ง ชื่อที่เขาเคยลบแต่กลับเซฟไว้อีกครั้งโดยไม่รู้ตัว แต่เขาไม่ได้กดโทร ไม่ได้ส่งข้อความ เพียงแค่มองชื่อเงียบๆ พร้อมรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก เขาวางโทรศัพท์ลง เงยหน้ามองท้องฟ้าที่ไร้ดาว แต่ลึกในใจกลับรู้สึกเต็ม คืนนี้ไม่มีคำพูดที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีคำสัญญา ไม่มีบทสรุปที่ต้องเขียนขึ้น มีเพียงหัวใจของเขา ที่ยอมรับได้แล้วว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็นเจ้าของ บางครั้งความรัก คือการได้เห็นใครสักคน เดินต่อไปข้างหน้า แม้เราจะไม่ได้อยู่ในเส้นทางนั้นอีกแล้ว และคืนนั้นเอง ภายใต้ท้องฟ้าที่เงียบงัน คีรินก็เรียนรู้ ที่จะให้อภัยตัวเอง และเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ อย่างสงบ และอย่างแท้จริง แสงอรุณค่อยๆทอแสงผ่านม่านบาง ความเย็นของรุ่งเช้าส่งผ่านเข้ามาในห้อง คีรินลุกขึ้นจากระเบียง ใจเขาเบาและสดชื่นกว่าที่เคยเป็น เขารู้แล้วว่าชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่แค่การยึดติดในอดีต และไม่ใช่การหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง เขาเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยบทเรียนจากรักที่เคยมี ด้วยความเข้าใจและการปล่อยวาง ในที่สุด เขาได้พบกับความสงบที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องจับต้อง แต่คือการให้และการปล่อยให้ได้มีชีวิต คีรินเปิดหน้าต่างรับลมเช้า พร้อมรอยยิ้มที่สดใส และใจที่พร้อมจะรักใหม่ อย่างมีความหวังและความสุขที่แท้จริง เรื่องราวของเขา ไม่ใช่เรื่องจบแต่คือการเริ่มต้นใหม่ บทใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และความรักที่เติบโตจากความเข้าใจ ชีวิตเดินไปข้างหน้าเสมอ และเขาก็พร้อมจะเดินไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพื่อรักและได้รับรัก ในแบบที่เขาเคยฝันไว้จริงๆ